นี่เป็นคลิปล่าสุดที่โพสต์บน Facebook นะคะ เป็นคลิปที่อ้างอิงบอกว่ามีการแบ่งยาเสพติด ไม่ได้บอกค่ะเป็นจุดไหน แต่สถานที่ในภาพเนี่ยมันคล้ายๆกับคลิปที่เคยปล่อยมาก่อนหน้า ก็คือเป็นส่วนเก็บของในบริเวณสถานบันเทิงจินหลิง มีการตั้งข้อสังเกตว่าแบบนี้แหละถึงได้มีเงินมากมาย ก็พาดพิงไปถึงคดีที่ภูเก็ตที่ว่านายตู้ห่าวหลุดคดีเผาและจ้างวานฆ่าเพราะว่ามีเงินเยอะค่ะ คลิปพวกนี้คุณชูวิทย์บอกว่าได้มาจากเซิร์ฟเวอร์ที่มันติดตั้งอยู่ในสถานบันเทิงจินหลิงนะคะ แล้วก็ยังมีอาคารรอบข้างด้วย แต่ว่าคลิปเหล่านี้ไม่ได้ถูกนำไปใส่ในสำนวนระหว่างการแถลงเมื่อวานก็เลย มีการหยิบยกผังสถานที่ขึ้นมาอธิบายแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าอาคารผับจินหลิงเนี่ยเป็นสถานที่สำหรับเสพยาเสพติดนะคะ อาคารลีลาเป็นสถานที่สำหรับบ่อนคาสิโน ส่วนอาคารวิบวับที่มันเป็นจุดบริการล้างรถเนี่ยคุณชูวิทย์อ้างอิงบอกว่าเป็นจุดเก็บยาเสพติดค่ะ แล้วก็บอกด้วยว่าแต่ละอาคารค่ะ มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดกันเป็นจำนวนมากอย่างอาคารลีลาเนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์สองตัวมีกล้องอยู่หกสิบแปดตัวผับจินหลิงกับอาคารวิบวับมีการใช้เซิร์ฟเวอร์อาคารละหนึ่งตัวใช้กล้องอาคารละยี่สิบตัวรวมสี่สิบตัวแต่เจ้าหน้าที่กลับเก็บหลักฐานได้น้อยกว่าที่ควรนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาทยอยเอาคลิปที่ไม่ได้บรรจุในสำนวนเหล่านี้มาปล่อยคลิปกันรายวันค่ะ คือถ้าจะปล่อยคลิปกันรายวันแบบนี้น่าจะปล่อยกันได้ทั้งปีเลยนะคะ เพราะว่าถ้าอ้างอิงจากการแถลงข่าวเมื่อวาน คุณชูวิทย์บอกว่าประเด็นหลักๆเนี่ยจะมีเรื่องของการทำสำนวนที่ไม่รวมหลักฐานหลายๆอย่าง ที่น่าจะเป็นการมัดตัวผู้ต้องหาแบบดิ้นไม่หลุดไม่ว่าจะเป็นการมั่วสุมซื้อขายยาเสพติดในตัวสถานบันเทิงบ่อนการพนันในอาคารลีลาไปจนถึงการไม่สอบปากคำพนักงานในฐานะพยานด้วยค่ะ
ผมพูดไม่ผิดหรอกครับ อันนี้อย่างต่ำด้วยนะ ห้าสิบถึงหกสิบคน ในจำนวนนี้ผมถามคุณนิดหนึ่งว่า คุณเคยเรียกเข้ามาสอบยัง ไม่เคยเรียกหรอกครับ พนักงานบริการที่เห็นว่ามีการเสพยาไม่มีคุณปล่อยหมดแล้ว ผมทำลายความน่าเชื่อถือคุณตรงไหน ผมมาช่วยเหลือคุณชัดๆ
เป็นการอ้างอิงไปว่าพนักงานกลุ่มนี้ไม่ปรากฏอยู่ในสำนวนว่ามีการสอบปากคำนะคะ ซึ่งนอกจากมีการแจกแจงถึงกลุ่มพยานที่เป็นพนักงานแล้วเนี่ยคุณชูวิทย์อ้างอิงบอกว่าไม่ได้สอบปากคำเขาพาตัวพยานอีกคนนึงบอกว่าเป็นคนใกล้ชิดกับตู้ห่าว อ้างว่ารู้เห็นที่นายตู้ห่าวสั่งให้คนไปถอนเงินสดครั้งหนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านต่อวันจากธนาคารแห่งหนึ่งย่านลาดกระบังเป็นเงินที่มาจากจีนโอนเข้ามาในไทยเพื่อใช้ในกิจการต่างๆแล้วก็นำตัวผู้รับเหมาโครงการก่อสร้างในหลายจังหวัดที่เขารวมตัวมาขอเป็นพยานค่ะบอกว่าถูกเบี้ยวเงินจากนายตู้ห่าว พยานที่ร่วมในการแถลงเมื่อวานคุณชูวิทย์บอกว่าบางส่วนเนี่ยเอาไปให้ข้อมูลกับอัยการโดยตรงเพราะว่าไม่เชื่อในการทำงานของตำรวจค่ะมีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณชูวิทย์ชี้แล้วดูน่าสนใจทีเดียวคือมีการอ้างอิงไปถึงบริษัทรถทัวร์ที่นายตู้ห่าวมีอยู่ในมือ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คันนะคะของบริษัท เอ็ม แอนด์ เอ็ม Transport Service จำกัด หลายคนเข้าใจว่าเป็นบริษัทของตู้ห่าวแต่คุณชูวิทย์ชี้ไปว่าเจ้าของจริงๆคือห้างหุ้นส่วนจำกัด Contemporary Construction ซึ่งมีชื่อของหลานผู้มีอำนาจในประเทศเป็นเจ้าของอยู่ด้วย ก็เลยตั้งข้อสังเกตไปว่าเอ๊ะอาจจะเป็นเหตุให้คดีไม่คืบหน้าหรือไม่ค่ะแต่จริงๆความคืบหน้าในทางคดีมันก็มีอย่างต่อเนื่องนะคะ นายวิชัยชัยมงคลเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเปิดเผยถึงการตรวจสอบทรัพย์สินนายตู้ห่าวบอกว่ายังมีสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์อีกกว่า สองพัน ล้านบาทส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลค่ะอยู่ระหว่างตรวจสอบยึดอายัดเพิ่มเติมจากที่ก่อนหน้านี้ตรวจยึดไปแล้วกว่า สี่พัน ล้านบาทน่าติดตามเหมือนกันนะคะว่าวันนี้จะมีการแถลงเพิ่มเติมจากฝั่งตำรวจหรือจากฝั่งอัยการไหมเพราะว่าการแถลงของคุณชูวิทย์เมื่อวานดุเดือดทีเดียวนะคะพาดพิงโดยตรงไปทั้งผบตรผบชนแล้วยังอ้างอิงไปถึงการทำงานของอัยการไปจนถึงคนที่มีอำนาจในบ้านเมืองด้วย คุณชูวิทย์ยืนยันแบบนี้ค่ะเขาไม่ได้สร้างกระแสเพื่อประโยชน์ทางการเมืองเขาจะไม่เล่นการเมืองแล้วแต่จะพยายามผลักดันข้อมูลเหล่านี้เข้าสู่การอภิปรายทั่วไปที่จะมีขึ้นด้วยค่ะ
เมื่อเช้านี้ตรวจสอบไปยังอัยการสูงสุดนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนตัวคณะทำงานที่เพิ่งจะตั้งขึ้นมาไหมเพราะว่าทางผบชนเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกคุณชูวิทย์วิพากษ์วิจารณ์จนทำให้มีกระแสตั้งคำถามถึงความตรงไปตรงมาในการปฏิบัติหน้าที่ข้อครหาต่างๆนะคะทางอัยการก็บอกว่าการแถลงข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยยืนยันไปแล้วว่าคนที่เป็นหัวหน้าทีมฝั่งตำรวจคือผบตรดังนั้นก็จะยังคงเดินหน้าต่อสำหรับคณะกรรมการชุดนี้นะคะเพื่อทำให้ตามกรอบเวลาที่ทางอัยการสูงสุดวางเอาไว้ว่าจะต้องมีเงื่อนเวลาเพียงพอสำหรับการพิจารณาสำนวนนะคะ